ใช่ครับถ้า
คือในรูปทอทหารอดทนเนี่ยปกเนี่ยมันจะมีแค่ห้าคนเท่านั้น
ใช่ใช่ครับผม
จะสังเกตว่าพี่ลี่เนี่ย
พี่ลี่กับอาจารย์ยังไม่มาแต่ว่าในตอนไปทัวร์แสดงสดเนี่ยทั้งสองท่านอย่างพี่ลี่กับอาจารย์ธนิตยังเล่นให้อยู่
ยังไม่มา อืม
เป็นนักดนตรีสมทบกับกับที่ต่อเนื่องฮะจากรอยต่อของมณีภพ
อาจจะยังไม่ได้ตกลงปรงใจกันเพราะว่าพี่ลี่แกก็มีงานดงงานเดี่ยวอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่มีเป็นนักร้องสตริงแล้วก็อาจารย์ก็ยังมีงานในห้องอัดบ้าง
อาจารย์อาจารย์เขาก็มีรายได้จากการอัดอยู่แล้วอะไรเงี้ยอาจจะแบบไม่ได้ยังไม่ได้เป็นคาราบาวเต็มตัวแล้วก็อีกอย่างเรื่องแนวพงแนวเพลงหรืออะไรเงี้ย
ใช่ครับผม ใช่ครับก็จะนำมาสู่จุดเปลี่ยนบทถัดไปแต่เป็นว่าหลักๆเนี่ยนะแต่ตั้งแต่ทอทหารอดทนปลายปีสองหกมาปีสองเจ็ด
อืม อืม อืม
สมาชิกคาราบาวมีสมาชิกมาแล้วห้าคน
อืม
น้าแอดน้าเขียวน้าเล็กน้าไพรัต
อืม
น้าหนุ่ม ก็ไป
ก็ก็คือนับไพรัตนั่นแหละคือน้าหนุ่ม
น้าน้าไพรัตน้าเป้าอ่าน้าเป้า
อ่า
จนมาถึงการทำอัลบั้มประวัติศาสตร์
ใช
ครั้ง่นี้น้าแอดเล็งเห็นแล้วว่านักดนตรีที่มาเป็น backup เนี่ยมีความสำคัญและต้องการที่จะลงเรือลำเดียวกัน
อืม มันต้องร่วมกันเดินทางนั่นแหละใครที่จะไปดูใครที่อยากจะเห็นภาพตอนนี้ต้องไปดูหนังเรื่องยางบาวอ่ะแบบ
ใช่ครับ ครับผม
โหดูแลอินมากนะต้องไปดูยางบาวด้วยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วมันจะทำให้เห็นว่าเฮ้ยเนี่ยการที่เราจะแบบร่วมหัวจมท้ายเป็นวงดนตรีเดียวกันเนี่ยเราจะต้องแบบเอ้ยเป็นแบบเขาเรียกอะไรอ่ะมีมีใจเดียวกันมีความคิดเห็นเหมือนเหมือนกันแล้วก็ต้องตกลงเป็นวงเดียวกันไม่ใช่ว่าเป็นทัวร์ร่วมกันเฉยๆอย่างเงี้ย
อืม เดี๋ยวเรา ใช่ครับ อย่างใน ใช่ครับอย่างในยังบาวก็ถือเป็นสิ่งที่ทำให้เห็นภาพได้พอเห็นภาพขึ้นว่าโอเค
อืม
ว่าเจ็ดคนเนี้ยเอ้ยว่าจากห้าคนมาเป็นเจ็ดเนี่ยมันจะมาทางการประมาณนี้แหละครับจะก็คืออัลบั้มชุดประวัติศาสตร์
อืมอืม Made in Thailand
Made in Thailand ก็จะมีสมาชิกเพิ่มมาสองคน
อืม
จากห้าคนนะครับเพิ่มมาอีกสองคนก็คือพี่ลี่กับอาจารย์ธนิตที่เป็น
ใช่
backup ในช่วงก่อนหน้า
ก็ตกลงปรงใจกันนั่นแหละ
ก็มาพร้อมเป็นสมาชิกพร้อมหน้าซึ่งตรงนี้เนี่ยน้าแอดก็ พยายามที่จะจัดการระบบสมาชิกให้เป็นทางการด้วยก็เลยดึงคนที่จะเคยเป็น
อืมอืม
backup ก็มาเป็นสมาชิกส่วนคนที่เป็นอยู่แล้วก็ถ้าเขาไม่ออกก็ยังให้อยู่
อืม
ก็จะไล่เรียงมาเป็นเจ็ดสมาชิก
ใช่
Made in Thailand พี่แอด พี่เขียวพี่เล็ก น้าเป้าน้าไพรัตพี่เทอรี่และอาจารย์ธนิตครับซึ่งเราก็จะขอนับว่าอาจารย์ธนิตกับพี่ลี่เนี่ยเป็นสมาชิกของวงจริงๆก็คือตอน
อืม อืม
Made in Thailand
อืมคนคนที่หกและคนที่เจ็ด
เพราะว่า ใช่ครับเพราะว่าอย่างอัลบั้ม Made in Thailand ก็จะมีเพลงนางงามตู้กระจกที่เป็นงานเปิดตัวพี่ลี่
อืม
อย่างเป็นทางการเพราะว่าชุดก่อนหน้าเนี่ยจะมีเครดิตพี่ลี่ด้วยแต่ว่ายังเป็นแบบนักดนตรีแบบยังเป็นคอรัส
อืม คือคือพี่ลี่อะเริ่มร้องเพลงของคาราบาวอ่ะจริงๆอ่ะเริ่มร้องตั้งแต่
ตั้งแต่
วันนี้พกแล้วนะ
อาชวนิภพเพราะว่าจะมีรายการทีวีที่แบบว่า
ใช่